ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าของสังคมไทย ที่คนยุคใหม่ใช้กลไกการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังคำกล่าวที่ว่า ฐานของตึกคืออิฐ ฐานของชีวิตคือการศึกษา ยังมีฐานรากของสังคมที่ยังไม่มั่นคง ด้วยปัญหาความยากจน ยากไร้ ขาดโอกาสการพัฒนา ขาดโอกาสทางการศึกษา เป็นสิ่งบ่งบอกว่าสังคมไทยยังไม่สวยงามสมบูรณ์ ช่องว่างทางสังคมยังมีสูง ด้วยพระบารมีพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย ที่มีพระราชปณิธาน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แก่มหาชนชาวสยาม เหล่าข้าราชการและพสกนิกรได้แจ้งประจักษ์และร่วมลดช่องว่างทางสังคม สร้างความสมดุล พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาบ้านเมือง ด้วยหลักคุณธรรมนำชีวิต เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เป็นวัฒนธรรมแห่งความกรุณาที่ได้ฝังลึกถึงจิตใจของคนไทยที่อุทิศตน เสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพึ่งตนเองได้ ตามศักยภาพและบริบทสภาพแวดล้อม ด้วยเหตุนี้ กระทรวงศึกษาธิการจึงได้มีนโยบายสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานของรัฐที่จัดการศึกษานอกระบบ หรือตามอัธยาศัยแก่คนพิการ ตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการจนตลอดชีวิต และจัดการอบรมแก่ผู้ดูแลคนพิการ ครู บุคลากรและชุมชน รวมทั้งการจัดสื่อเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกบริการ และความช่วยเหลืออื่นใด ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในประกาศกระทรวง จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีมติเห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการ โดยกรมสามัญศึกษาดำเนินการจัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ.
2543 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่ณเลขที่ 58/22 หมู่ 7 ถนนสุขุมวิท ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยได้อาศัยพื้นที่เดิมของโรงเรียนวัดแก้วประชารามเดิม เป็นพื้นที่ก่อตั้ง มีเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 70.4 ตารางวา และมีอาคารเรียนแบบไม้ชั้นครึ่งจำนวน1หลัง 7 ห้องเรียน ห้องส้วมจำนวน1หลัง ซึ่งได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์ให้ใช้ที่ราชพัสดุเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี มีบทบาทและหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ บทบาทที่ 1 จัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บทบาทที่ 2 พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ บทบาทที่ 3 จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ บทบาทที่ 4 จัดระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ บทบาทที่ 5 ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ โดยครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา บทบาทที่ 6 เป็นศูนย์ข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ บทบาทที่ 7 จัดระบบสนับสนุนจัดการเรียนร่วม และประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัด บทบาทที่ 8 ภาระหน้าที่อื่นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการปฏิบัติหน้าที่อื่นของศูนย์การศึกษาพิเศษ พ.ศ. 2553 ข้อ 4 ให้ศูนย์การศึกษาพิเศษปฏิบัติหน้าที่อื่นดังต่อไปนี้ 8.1 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้แก่คนพิการที่มีความบกพร่องทางสุขภาพ ซึ่งเจ็บป่วยเรื้อรังอยู่ในโรงพยาบาลหรือบ้านเป็นระยะเวลานานจนไม่สามารถไปเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานได้ตามปกติ 8.2 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการที่มีการเรียนร่วมในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งของรัฐและเอกชน 8.3 จัดทำระบบส่งต่อและส่งเสริมสนับสนุนช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ 8.4 ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพให้แก่คนพิการและผู้ดูแลคนพิการตามความเหมาะสมและจำเป็น 8.5 ประสานและส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรคนพิการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน สามารถพัฒนาสนับสนุนและจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ที่มีการเรียนร่วมทั้งของรัฐและเอกชน ตราสัญลักษณ์ประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี เป็นรูปใบโพธิ์ ภายในมือสองมือที่คอยโอบอุ้มคนพิการ และลายเส้นใบ ซึ่งเปรียบดังสายใยความร่วมมือเพื่อนำทางคนพิการสู่ความสว่างดังแสงแห่งเปลวเทียนที่แผ่รัศมีเจิดจรัส ใต้ใบโพธิ์ มีอักษรภาษาไทย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชื่อศูนย์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี ชื่อย่อ สกส.จบ. สีประจำศูนย์ เหลือง ฟ้า ต้นไม้ประจำศูนย์ ต้นโพ ปรัชญาของศูนย์ ตามรอยพระยุคลบาท รักชาติ พุทธศาสตร์ ราชบัลลังก์ มุ่งมั่นพัฒนาสังคม พัฒนาตน พัฒนาคนพิการ พัฒนาชาติ คำขวัญ สร้างโอกาส พิทักษ์สิทธิ์ คิดก้าวไกล ไฟคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ชีวีมีสุข สุภาษิต นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปณิธาน คนพิการทุกคนต้องได้รับการศึกษาตั้งแต่แรกเกิด หรือแรกพบความพิการอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและเสมอภาค วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี เป็นสถานศึกษาสำหรับคนพิการ ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวสู่มาตรฐานสากล ภายในปี พ.ศ. 2558 พันธกิจ 1. ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนพิการในจังหวัดจันทบุรี ได้รับการศึกษาตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและเสมอภาค 2. ส่งเสริมและสนับสนุนคนพิการในจังหวัดจันทบุรี ให้ได้รับการศึกษาและการบริการอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของแต่ละประเภทความพิการ นอกระบบหรือตามอัธยาศัยในรูปแบบการศึกษา 3. พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารจัดการศึกษา การบริหารงบประมาณ อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ด้วยหลักธรรมาภิบาล 4. ส่งเสริมสนับสนุน และประสานการมีส่วนร่วมเครือข่ายทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ 5. ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ ICT เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เป้าหมาย คนพิการในจังหวัดจันทบุรี ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเสมอภาค ครูผู้สอนเป็นครูมืออาชีพ มีระบบการบริการจัดการการศึกษาสำหรับคนพิการที่มีคุณภาพ มีสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ อาคารสถานที่ และสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก ที่มีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้รับบริการ ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ การขอรับบริการนั้น ผู้พิการหรือผู้ปกครองสามารถนำบุตรหลานที่มีความบกพร่อง รวมถึงหลักฐานในการขอรับบริการ มารับบริการได้ที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งคุณสมบัติของผู้บริการจะแบ่งตามประเภทของความพิการดังนี้ 1. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น 2. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 3. บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 4. บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 5. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 6. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษา 7. บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ 8. บุคคลออทิสติก 9. บุคคลพิการซ้อน งานช่วยเหลือคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการไม่ได้อยากจะเป็นผู้พิการ และอยากช่วยเหลือตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อจะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2417
จะท้อแท้อ่อนใจไปใหญ่เล่า ชีวิตเรา